แล้วบรรยากาศนักท่องเที่ยวก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย ผมไม่รู้ว่ามีมากี่ลำเนาะแต่ตอนนี้ คือบนเรือเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบคน ตอนนี้กำลังเคลียร์ เรื่องที่พักนะใครยังไม่มีที่พักไม่จองที่พักเนี่ยเขาก็ หาโรงแรมให้ บางคนก็ยังไม่ลง <laughs> ก็ยังคิดว่ายังตัดสินใจอะไรไม่ถูกนะเพราะว่า ต้องการที่จะไปหลวงพระบางมากกว่าแต่ว่าคือเรือมันต้องจอดที่นี่ก่อนนะหนึ่งคืน นะใครจะมาจากเชียงรายเนาะมาจากบ่อแก้ว ต้องมา พักที่นี่นะระยะทางก็โอ้ ผมว่าเกือบเกือบสามร้อยกิโลนะไม่ใช่ใกล้ๆนะนั่งเรือมานะสองร้อยกว่าถึงสามร้อยกิโลต่อเดี๋ยวพอดีมาดูน้องๆเขา มาเขาเรียกว่าหาแขกเนาะอ่ะอันนี้คือคนที่จองมาแล้วอ๋อคือคนที่จองมาแล้วก็ เราก็จะได้พาไปเลยนั่งรถไปฟรี ตอนเช้าก็มาส่ง รับส่งฟรี <coughs> นี่รับส่งฟรีนะหรือฝรั่งโดยส่วนมากก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือฝรั่งเนาะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะคนเอเชียเนาะแต่ว่าน่าจะอยู่ทางอเมริกาทางยุโรปเนาะ เยอะมากก็เดินต่อนะส่วนนี้ก็จะเป็นเป็นพวกร้านอาหาร ก็หลายร้านแล้วเริ่มเปิดแล้วเนาะอากาศก็ยังไม่ได้เย็น <laughs> ลงมาเลยนะ นี่ผมเดินให้เพื่อนๆดูยาวๆเลยนะหนึ่งคลิป นะว่าปากแบนปีสองพัน หกสิบห้าเนี่ย มีเยอะไหมโอ้มีร้านตำแซ่บด้วยโอ้นี่ก็มีร้านส้มตำ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น มันมีขายทองขายอะไรพวกนี้เนาะก็จะอยู่ในเมือง นี่ครั้งแรกเราก็จะเจอ ฝรั่งครั้งแรกแล้วจะฝรั่งก็น่าจะเพิ่งมาถึง ก็น่าจะเป็นตามรอยเพื่อนๆหลายๆคนที่ เขาเรียกว่าเดินทาง ทางเรือนะ เป็นเรือสโลโบ๊ทแล้วก็ มาเที่ยว หลวงพระบางก็คือไม่อยากนั่งรถไม่อยากนั่งรถไฟ ผมก็เคยถามหลายๆคนนะว่า เฮ้ยทำไม คุณมาเที่ยวแล้ว <coughs> ไม่นั่งรถไฟไปเลยนะเขาบอกว่านั่งรถไฟมันง่ายไปนะเหมือนเรา เราก็เคยเห็นเคยอะไรเนาะ เราอยู่เมืองเขาก็มีรถไฟมีอะไรอยู่แล้วก็เลยอยากแบบมาแบบธรรมชาติธรรมชาติ ก็จะนั่งเรือมาแล้วมาหยุด มาอยู่ต่อเรืออยู่ที่ที่นี่แหละนะ โอ้มีเรือนเรือนพักคอนตูมด้วย อืมมันก็จะมีพวก ขายพวกน้ำหวานน้ำปั่น เนี่ยลงเนินอีกแล้ว เพราะว่ามันจะต้องลงแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปชมแม่น้ำโขงกันตอนเย็น เป็นยังไงบ้างเหมือนก็จะมีงานอะไรสักอย่างนะตรงนี้ งานบุญอะไรสักอย่างแต่ว่าไม่น่าจะเป็น อ๋อเป็นน่าจะเป็นงานศพเนาะ นี่น่าคนเยอะจัง น่าจะเป็นงานศพครับพี่น้อง โอเคขอหยุดถ่ายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเลยงานศพไปก่อนแล้วค่อยถ่ายเนาะ อ๋อเขาไม่ใช่งานเป็นงานบุญ นี่เขาเรียกเขาพระเข้ามา อืม เดี๋ยวแอบไปดูเขาหน่อยว่าเขาทำประเพณีอะไรกันนะ โอ้ แล้วจะมีคนมาเต็มบ้านสบายดีอันนี้ก็เห็นอย่างอยู่ครับนี่
มันเป็นห้างผ่านนะคือคนตาย
อ๋อ ทางไทยคนตาย
ห้างผ่านนะ
คือตายไปนานแล้วบ่
ตายวันนี้เอาไปเข้าไปปลาวันนี้ไป
อ๋อไปเผาแล้ว
วันนี้เราเป็นห้างห้างฐาน
อันนี้ก็เลยทำพิธีเหมือน
ทำพิธีเฮ็ดบุญฐานนะ
เฮ็ดบุญตามเนาะอ๋อ แล้วก็เอาพระมาที่นี่
พระมาสูตร
เอาพระมาสวดเนาะ
เป็นฮีตของประเพณีพุทธ
เออพระมาจากวัดไหนนี่
วัดปักแบง
เอามาจากวัดปากแบงเลยเนาะอ๋อ นี่ก็เป็นงานบุญนะก็งานศพแต่ไปแล้วนะก็มาดูบ้านนี้ก็ทำเขาเรียกว่าทำทำบุญตามนะบ้านเราก็ ทำบุญตามแล้วก็ตักบาตรตักอะไรเนี่ยอันนี้เขาจะสร้างเป็นบ้านคล้ายๆคล้ายๆบ้านเอาเอาเครื่องเอาอะไรมาใส่นี่ นี่ อืม นี่เนี่ยก็คือประเพณี อันนี้ก็คือถ้าเป็นบ้านเราก็ประมาณว่าสังฆทานนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็จะถวายวัดไป นี่ แล้วก็จะเอาเงินเอาอะไรติดนี่สบายดีครับคุณแม่สวัสดีครับ นี่กำลังเอาเครื่องนะแล้วก็เอาใส่ แล้วก็น่าจะเอาไปวัด นี่ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องอ่ะโอเคเราได้เห็นแล้วเนาะก็เป็นประเพณีทำบุญตามเนาะ ตรงนี้ก็บางคนที่เขามาช่วยงานก็ได้ทานได้กินอาหารกันเนาะ ก็เหมือนโต๊ะจีนก็มีแกงมีอะไรต่างๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแม่น้ำโขงกันนะว่าแม่น้ำโขงวันนี้แห้งหรือเยอะขนาดไหน นี่ก็มีร้านขายเบเกอรี่อะไรพวกนี้นะ มีข้าวจี่ อะไรพวกนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน มันมีอะไรขายน่าสนใจถึงแล้วครับปากแบง มีร้านอาหาร ช่วงนี้ก็ <coughs> จะเงียบๆหน่อย ไม่รู้เขาเฮ็ดอะไร ขายปิ้ง โอ้นู่น แสดงว่าเรือยังมาไม่ถึงหรือเปล่าทำไมรถเยอะ อันนี้ก็ขายลูกชิ้นขายอะไรเนาะ คิดว่าเรือน่าจะยังมาไม่ถึงเนาะ โอ้นี่ก็ขายปิ้งย่างต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ขายเรือ เร็ว สบายดี อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ข้างล่างน่ะเขามีอะไรกัน หรือว่าเรือเพิ่งมาถึง น่าจะยังนะ ก็เห็นบรรยากาศ ปากแบง เห็นธงเรือมาแล้วเรือน่าจะเพิ่งมาถึงนะพี่น้อง หรือเปล่า ไม่ไม่ใช่หรือเปล่า เรือมาถึงพอดีพี่น้อง เรือขึ้นตรงนู้นเหรอ นี่น่าจะมารับแขก อ้าว มานั่งชิว อ๋อเรือแพ อะ ได้ลูกค้าไปเยอะหรือเปล่า อ๋อรอเรือไปจอดตรงนู้น นี่ก็มีเรือนพักหลายๆที่เขาก็มารับลูกค้าเขา นี่ฮะเรือมาถึงแล้ว <coughs> ก็จะเป็นเรือที่ เราจะนั่งไปเมื่ออื่นนะ เขาจะจอดตรงนี้ ก็ ตอนนี้ประมาณสักห้าโมงเย็นนะ เรือนี้น่าจะออกมาจากบ่อแก้วประมาณสัก เก้าโมงนะ คือเขาจะถอยนะ โอ้โหคนเต็มลำเลยพี่น้อง โอ้โห เป็นสโลโบ๊ทเรือเยอะมาก คนเยอะมาก นี่ตอนนี้เรือนพักต่างๆก็ มารอรับนะ ผู้โดยสารที่มาจากเรือเรือมาถึงพอดี มีแต่ฝรั่ง <coughs> ก็จะ ประมาณนี้ โอ้นี่ครับคือ แน่นเลยนะ แสดงว่าไปพรุ่งนี้ต่อก็ ก็น่าจะเต็มเหมือนกันนะ หรือว่าบางคนก็ลงที่นี่ก็ไม่รู้ เรือคนเต็มลำเลย บรรยากาศนักท่องเที่ยวก็ยังเดินทางมาเหมือนเดิมและคืนนี้อีกสักครู่ว่า คงเข้าห้องเข้าอะไรเก็บที่เรียบร้อยก็คงจะ ออกมาหานั่งกินนั่งทานอยู่ด้านนอกเนาะอืม นี่ก็เป็นเรือที่รถที่มารับ ผู้โดยสาร นะที่ติดต่อกันไว้นะเหมารถไปนะ อืม อ่ะคนไหนที่เคยมา เขาเรียกว่านั่งเรือแบบนี้นั่งเรือสโลว์โบ๊ทแบบนี้นะ ก็ วันนี้ก็ให้มาระลึกความหลังนะว่า วันหนึ่งคุณเคยได้มานะปัจจุบันเขาก็ยังใช้การเดินทางแบบนี้กันอยู่ นี่ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวเมืองต่างๆ เด็กๆก็จะมาขอขนมบ้างอะไรบ้างเนาะ เคยขอได้เนาะก็ก็เลยมาขอหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมว่าเรือเนี่ยนะพรุ่งนี้น่าจะไปลำบากแน่เลยเพราะมันตรงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ ก็จะเป็นเรือนั่งไป โอ้ ตอนนี้แบบ นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก นี่ ก็มาถึงเย็นๆนะ คนก็เยอะๆคือ ตอนนี้ก็จะเป็นคนขับเรืออยู่ข้างหน้าเนาะ ก็สามารถออกมาตามน้ำได้นี่คือคนที่จะไปหลวงพระบางนะโดยส่วนมากนะน่าจะเนาะ นี่ มันก็มีคนหาปลาอยู่ น้ำก็ใสอยู่นะแต่น้ำแรงแรงนะ